อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้ เละตุ้มเป๊ะ ฝนดินดินครับเมื่อคืนครับ เละหมดเลย โอ้โห เละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับ เอ้า หายไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับ เรา เราไปไหนหมด ฮะ กลับบ้านหมดแล้ว โอ้ยเฝ้าคนเดียวเลยบ่ ไม่มีใครมาเลย โอ้ ตกไม่แรงครับตกแบบ ตกแค่แฉะ เออน้ำมันมีมาจากไหนวะนะ ก็ยังซึมมาเรื่อยๆครับ เรานอนเฝ้ารถคนเดียวเลย เฝ้าดีๆนะเว้ยรถหลายคัน เดี๋ยวขโมย กินข้าวยัง กินข้าวยัง เอ้าทำไมไม่กิน ฮะ
เดี๋ยวมา อันนี้ไม่รู้
ฮะ ยังไม่หิว หุงคงหุงข้าวยัง หรือข้าวเก่าเหลือ มีข้าวไหมนี่
อันนี้ต้มปลาเฮ้ย
อ๋อ ต้มปลา ในหม้อข้าวคือบ่เห็นเรา
แช่อะไรนะครับ
ยังไม่หุงบ่
ครับ
เอา
แกก็งงเลย
นี่ยังไม่หิวหรือไง
ครับ
เอ็กยังไม่มา
ครับ
ล้างเรียบร้อยเลยล้างหม้อล้างจานไว้เรียบร้อยความไม่เรียบร้อย วันนี้พักผ่อนอยู่นี่แหละ พายุเข้าหรือเปล่าครับไม่รู้ครับ นี่ก็รินมาแล้วนี่รินรินมาแล้ว ปิดประตูรถยัง ไอ้กระจกอะ เทเลอร์น่ะ
จบเทเลอร์
เออไปปิดไป อือ เละตุ้มเป๊ะเลยครับ แบบนี้ก็จอดดิครับ วิ่งไม่ได้หรอก ถ้าวิ่งนี่บอกเลยว่าหมู่บ้านนี้ เลอะเทอะถนนก็เลอะหมดแน่นอน พายุเข้าหรือเปล่าช่วงนี้ เราอยู่คนเดียวเลยครับ จานชูกลับบ้านแล้วไปแต่เช้าเลยบ่ จานชูไปบ้านแต่เช้าเลย เจ้ายักษ์เขียวเดี๋ยวได้ย้ายกลับบ้านครับ อ่าไปเปลี่ยนซีลกรุ๊ป ซีลกรุ๊ปตัวเดินรั่ว จริงๆแล้วมันรั่วมันซึมตั้งแต่อยู่งานบ้านระแนะแล้วครับ ซึมตั้งแต่งานบ้านระแนะ ใครไปเปิดกระจกไว้วะ ตอนนี้มันรั่วแรงแล้วสั่งอะไรมาแล้วครับ เดี๋ยวย้ายไปเป็นที่บ้านเดี๋ยวให้ช่างมา ฝั่งนี้ครับ ซีลกรุ๊ปรั่ว อันตรายครับซีลกรุ๊ปรั่วบางที ถ้าเราใช้งานแล้ว เราไม่ค่อยได้เช็คดูน้ำมันตัวเดินก็ ทำให้ตัวเดินพังได้ครับ ถ้าตัวเดินพังนี่เรียบร้อยเลยหมดเยอะครับหมดหลายบาทหลายหมื่นเลยอะ เอาเจ้าส้มลายตักแทนเมื่อวาน ส่วนอาจารย์ไทยก็ ยังให้หยุดงานอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ให้มาเริ่มงานแล้ว นี่เดือนแรงก็ให้อาจารย์ไทยมาช่วยแล้วครับ ลงไป กวาด ขี้เลนออกครับ เดี๋ยวปิดกระจกก่อน โอ้โซ่ฝั่งนู้นหย่อนเนี่ยนะ เอ๊ะหย่อนมากเลย ดินเหลือประมาณ อ่า น่าจะพันเที่ยวน่าจะได้นะ ฝั่งนี้มันไม่ค่อยหนาครับ ขุดฝั่งนู้นดินมันจะอยู่ฝั่งข้างๆฝั่งนู้นหน่อยเยอะ ที่เราย้ายคันคูขึ้นไปแล้วดินมันเหลือเยอะครับ ฝั่งนี้ใช้เวลาตักก็ไม่นานหรอกครับ สองสามวันนี่งานออกเห็นๆเลยครับฝั่งนี้เพราะมันบางครับ ประมาณ ถ้ากวาดขี้ตมออกก็ไม่น่าจะถึงเมตรนะครับอยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนครับ ปัญหาคืออยู่ฝั่งนู้นแหละดินมันค่อนข้างจะ ลึกหน่อยประมาณน่าจะสองเมตร สองเมตรห้าสิบได้นะครับฝั่งนู้น ถ้าตักอีก อ่าสามวันก็น่าจะหมดเลยครับฝั่งน่ะฝั่งคันคูฝั่งนู้นอ่ะ สามวันก็หมดวันหนึ่งก็ไปได้เยอะอยู่นู่นนู่นวันหนึ่งตักจากนู่นมาเมื่อวาน ดีแต่ว่าช่วงนี้ มาลงงานบ้านละหองก็ฝนทิ้งช่วงให้ครับก็ทำงาน ค่อนข้างจะไปได้เร็วหน่อย บวกกับดินก็ ข้างล่างก็แห้งดี เอา นักเลง นักเลงมาอีกแล้ว นักเลงประจำหมู่บ้านมาอีกแล้วครับ อืม นักเลงประจำหมู่บ้าน <laughs> โอ้ดูอะดิน เหนียวจัด วันนี้จะไปดูงาน อ่าหน้างานฝายครับ ไปดูหน้างานฝายวันนี้ พอดีทาง เจ้านายบอกว่าให้ไปดูงาน เปิดงานฝาย ตัวใหม่ครับ น่าจะได้ ไปประจำอยู่นู่น ประมาณ สองเดือนน่าจะได้ เอาเมื่อคืนนอนตรงไหน
ครับ
เมื่อคืนนอนไหน
นอนมาถูก
เอาทำไมไม่นอนเทเลอร์
ไฟมันส่อง <laughs> สว่าง
ไฟมันสว่าง
ครับมันสว่างขึ้นเลย
อ๋อมันเลยนอนไม่หลับ เมื่อคืนนอนคนเดียวป่ะ
นอนสามคน
ใครมานอนบ้าน
แล้วก็มอ
อ๋อไอ้มอดนอนนี่ป่ะ กลับมาเช้า อ๋อแม่มอดนอนเป็นเพื่อน นี่หมาตัวนี้ก็อยู่ประจำเลยนะเนี่ย ตกแรงไหมเมื่อคืน ตกแรงไหม ดินดินบ่ ตกดินดิน ไปเดี๋ยวไปดูงานก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ